ติดโรคกับติดลูก อันไหนเนี่ยมันน่ากลุ้มใจมากกว่ากันค่ะ
โอ้ โอ้ย เป็นคนติดโรคเนี่ยมันทรมานอย่างนี้นี่เอง ตอนทำน่ะ ไม่ดูแลตัวเองให้ดี เป็นคนติดโรคเนี่ยมันทรมานจริงๆ โอ้ยคัน
เห็นคนติดโรครู้สึกสงสารเขาจริงๆ ไม่เคยดูชูรักชูรสกันเลยยังไง เห็นแล้วกุ้มไปเดินเล่นต่อดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยชีวิตหนอชีวิต ยังไม่ทันจะรู้จักรักแท้แล้วก็ดันมาท้องซะแล้ว มันทรมานจริงๆโอ๊ย
เป็นปัญหาที่ใหญ่และน่ากลุ้มใจแท้ๆ เห็นแบบนี้แล้วไม่ว่าจะติดโรค หรือติดลูก มันก็น่ากลุ้มทั้งสองอย่างนั่นแหละ
รักคืออะไร รักคืออะไร